นะครับมีคำถามจากทางบ้านถามมาเรื่องเกี่ยวกับการปลูกดอกมะลิซ้อนครับ
ว่า ครับ
เขาบอกว่าดอกมันดูพิการ มันดูพิการมันดู
เขาส่งรูปมาให้ดูป่ะ
เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไหม้น้ำสีน้ำตาลสีมีไหมครับ
เขาได้ส่ง อ๋อเหรอ
มีรูปดอกมะลิซ้อนที่เป็นโรคไหมครับ
ถ้าได้เห็นภาพก็จะดีแต่ระหว่างรอถ้าเผื่อมีภาพช่วยเอามาให้ดูแต่ถ้าไม่มีภาพอ๋อมาแล้วมาแล้วโอ้ยลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับ
อันนี้ครับอาจารย์
ดอกมะลินี่ถ้าผมดูนะลักษณะดอกนี่จะดูเพี้ยนๆไป
ทรงมันเหรอฮะ
ทรงมัน
ครับ
ผมเข้าใจว่าอันนี้นะน่าจะโดนเพลี้ยไฟ คือเวลาดอกมะลิมีปัญหานี่อันนี้น่าจะลักษณะอาการเหมือนเพลี้ยไฟ
ครับ
ทำลายกลีบดอกจะไหม้จะเสีย นะฮะแต่ว่าถ้ากลีบดอกเน่าเนี่ยจะเป็นอีกอย่างนะอันนี้จะไหม้จะเสียและลักษณะการแตกออกมาของกลีบเนี่ยจะผิดเพี้ยนไป
ครับ
จะบิดหงิกงออันนี้จะเป็นพวกเพลี้ยไฟ นะก็ต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟแต่ว่า ดูให้ดีนะครับแยกระหว่างอาการนี้กับบางครั้งเนี่ยจะเจอดอกมะลิดอกมันจะเป็นสีม่วง แล้วก็ร่วงไปอันนั้นอีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้ผมวินิจฉัยว่าเป็นเพลี้ยไฟเพราะว่ามันมีลักษณะฟอร์มดอกที่ผิดไป
อ๋อ ก็อีกอาการหนึ่ง อ๋อก็ต้องใช้
นะครับ ต้องกำจัดเพลี้ยไฟด้วยการสารกำจัดเพลี้ยไฟ
กำจัดด้วย สารกำจัดเพลี้ยไฟไปซื้อหาได้เลยนะฮะ
ครับ ลองดูได้